ครับ ไปที่คุณถินนะครับ จากนครสวรรค์ครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ถินถามเรื่องอะไรครับวันนี้
คือผม จะถามเรื่องลักทรัพย์อะครับ
ลักทรัพย์
พอดีมีคนลักทรัพย์ไปแล้วก็คณิตศาลท่านตัดสินแล้วให้ชดใช้ผม แล้วก็ติดคุก3 ปีแล้วก็เขาหายไปเลยครับ ตามไม่เจอ แล้วคราวนี้ผมก็ไปหาตำรวจแล้วตำรวจท่านบอกจะติดตามให้ก็ จนป่านนี้ยังไม่ได้เรื่องเลยครับเนี่ยอยากจะขอคำแนะนำจากคุณถนอมหน่อยครับว่า จะมีหนทางอย่างไรแนะนำผมให้ผมติดตามเรื่องนี้ได้ครับ
คือคนลักเนี่ยขโมยเนี่ยติดคุกไปแล้วใช่ไหม
อ๋อติดแค่2 วันนะฮะแล้วประกันออกไปครับตอนตำรวจจับได้เรื่องมันเกิดตั้งแต่ปี57นะฮะแล้วตำรวจมาจับได้ปีปลายปี61แล้วก็มาขึ้นศาลปี62ครับ
แล้วเขาติดคุก
อืม
ไปแล้วหรือยังอ่ะ
ยังครับยังครับ
หนีไปเหรอ
หนีไปเลยครับไม่ยอมมาเลยครับตามก็ไม่เจอ
อ๋อ ก็หนีแสดงว่าหนีถ้างั้นก็จำเลยหลบหนี เมื่อจำเลยหลบหนีก็คดีเขาค้างศาลอยู่ใช่ไหม
ครับ คดีศาลตัดสินแล้วครับครับ
อ๋อศาลตัดสินแล้วอ๋อคือขึ้นศาลแล้วนี่
ตัดสินแล้วครับ
แล้วก็มาหนีชั้นประกันใช่ไหม
ครับ
ศาลตัดสินแล้วก็ตำรวจก็ต้องตามจับตัวมารับโทษให้ได้แหละทางอาญาส่วนในทางแพ่งถ้าศาลตัดสินให้ชดใช้แล้วตอนนี้เขาหนีไปไม่ชดใช้ไม่ชดใช้เราก็ต้องบังคับคดียึดทรัพย์เขาอะครับคุณถินครับ
อืม ใช่
ผมไปสืบแล้วครับไม่มีฮะเขาอาศัยอยู่กับคุณยายครับมีลูก2 คนเขามีลูก2 คนอยู่กับคุณยาย และแฟนเขาก็เลิกกันไปแล้ว
ถ้าเราสืบทรัพย์ไม่ว่าเขาไม่มีทรัพย์ให้เรายึดทรัพย์ที่เราจะสืบเนี่ยนะโดยหลักแล้วคือทรัพย์ที่มีทะเบียน
อืม ครับ
ทรัพย์ที่มีทะเบียนประกอบไปด้วยหนึ่ง
บ้านครับ
ที่ดินบ้าน
อืม บ้านที่ดิน
บ้านที่ดินมีทะเบียนเนาะ
ครับ
สอง
รถ
รถยนต์
อืม
มอเตอร์ไซค์สาม อาวุธปืน อันนี้ที่มีทะเบียนนะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราสืบแล้วเขาไม่มีอะไรเลย
ครับ
ไม่มีอะไรให้ยึดเลย
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรยึดเลยก็เราอาจจะบอกงั้นก็ไม่บังคับก็ได้บังคับไปก็ไม่มีประโยชน์งั้นเสียตังค์อีกจ้างทนายความไปยื่นขอคำบังคับจากศาลอีกใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วก็มาสืบทรัพย์ดูแล้วไม่มีอะไรให้ยึด ก็ถ้าไม่มีอะไรยึดก็ทำอะไรไม่ได้ครับคุณถินครับ
ก็อย่างเงี้ยครับคุณหน่อยผมอยาก ให้เขามารับกรรมที่เขาทำมาครับถ้าเขาไม่มีเงินมาชดใช้ศาลสั่งจำคุก3 ปีแล้วก็ให้ชดใช้ผมก็ตก510,000นะครับ
อืม
ทั้งสร้อยคอทองคำทั้งพระเลี่ยมทองนะครับ
อันนั้นตำรวจต้องไปเอาตัวมาให้ได้
ผมไปหาตั้ง 2-3 หนแล้วเขาก็บอกจะตามให้จะตามให้ก็2 ปีแล้วครับเนี่ยครับท่านไม่มีอะไรคืบคลานไปเลย
คือประการที่หนึ่ง คุณถินถ้ามีเบาะแสก็แจ้งให้ตำรวจได้ทราบด้วยอีกทางหนึ่งกับสอง อายุความ ผมว่าหนีกันเป็น10 ปี
อืม
ยังมีเวลาอยู่
ครับ10 ปีฮะในนี้ทางศาลท่านก็บอกฮะอายุความ
ลักทรัพย์10 ปี
จะยังไม่หมดฮะอายุความไม่หมดปีอะไร
ใช่ครับยังไม่หมด ใช่ก็หนีได้หนีไป เจอตำรวจเมื่อไหร่ก็จับเมื่อนั้นนะครับ นะคงจะไปทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้ก็ให้ตำรวจก็ต้องตามจับตัวได้ถ้าเรามีข้อมูลเบาะแสก็แจ้งตำรวจไปด้วยผมคุยกับคุณถินตามนี้นะสวัสดีครับ
อ๋อ เดี๋ยวครับท่านคุณถนอมฮะ คุณถนอมเนี่ยเสียงไปทั่วประเทศไทยไงผมคิดว่าเขาคงฟังอยู่อ่ะแล้ว มีคนดูทั่วประเทศไงยังไงถ้าคุณถนอมพูดปั๊บผมว่า
ให้เขามามอบตัวเสีย
น่าจะมีคนรู้จักเขา
มาพบพนักงานสอบสวนเสีย
อืม
เขาชื่ออะไรอ่ะชื่อ
ชื่อจินตนาครับ
ผู้หญิงเหรอ
ครับนางสาวจินตนาบุตรธรรมก็ ไปร่วมหลับนอนด้วยกันนะพูดตรงๆเลยนะ
อ๋อ
ร่วมหลับนอนด้วยกันแล้วทีนี้ผมในระหว่างที่ผมเข้าห้องน้ำประมาณสัก4 นาที5 นาทีนะครับก็ลักทรัพย์ออกไปเลยฮะแล้วผมก็ตามไป
ปลดทรัพย์ปลดทรัพย์เลยใช่ไหมอ๋อ
อืม
อ๋อ
เป็นกอง
อ๋อปลด
มาตอนเที่ยงครับท่าน
อื
อืม
มต้องระวังต้องระวังเรื่องพวกนี้นะไปเจอถูกอกถูกใจกันไปมันไม่ได้ต้องการตัวเราอะต้องการทรัพย์สินที่แขวนตัวเราอยู่อะนะ
อืม
อ๋อ
โอเคพี่ถินนะอาจจะต้องฟาดเคราะห์กันพอสมควรแหละเรื่องนี้นะเอาผมแจ้งไว้ตามนี้นะสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
ครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ